สวัสดีค่ะ หน่วยนี้นะคะ พบกับคุณครูจิราวัญชนะศรีหรือคุณครูพี่ไก่ค่ะ สอนอยู่สายชั้นอนุบาลสามค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยนี้คุณครูพี่ไก่มีคำคล้องจองดีๆให้เด็กๆฟังกันค่ะ ดินน้ำป่าไม้ หินทรายสัตว์ป่า ทุกสิ่งมีค่า ช่วยรักษาเอ่ย ค่ะหน่วยนี้ชื่อว่า คุณหนูเรียนรู้ธรรมชาติค่ะค่ะเด็กๆขามาพบกันในหัวข้อทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติรอบตัวเรามีอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันนะคะ เช่น น้ำ อากาศ ดิน หิน ทราย ป่าไม้ ป่าไม้นี้มีต้นไม้ สัตว์ป่า และแหล่งน้ำค่ะเด็กๆคะสิ่งเหล่านี้จะให้ประโยชน์ต่อคนเราในการดำรงชีวิตค่ะค่ะหัวข้อต่อไปนะคะ มาพบกับในหัวข้อป่าไม้ค่ะ ป่าไม้นั้นประกอบด้วยต้นไม้ สัตว์ป่า และแหล่งน้ำค่ะ ป่าเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ทำให้อากาศบริสุทธิ์ ฝนตกตามฤดูกาล ป้องกันน้ำท่วม และการพังทลายของหน้าดิน รวมทั้งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารด้วยค่ะเด็กๆค่ะค่ะมาดูในหัวข้อประโยชน์ของทรัพยากรกันนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติแต่ละชนิดนะคะ ใช้ทำอะไรบ้างมาดูกันค่ะเด็กๆคะทรัพยากรธรรมชาติมีประโยชน์มากมาย ใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้ เช่น เก้าอี้ทำมาจากอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะทำมาจากต้นไม้นะคะ กระถางทำมาจากอะไรคะ ที่เด็กๆพบเจออ่าดินใช่ไหมคะ ต่อมาครก ครกนั้นทำมาจากอะไรเอ่ย หินค่ะเด็กๆค่ะ และต่อไปแก้วนะคะทำมาจากทรายค่ะ ค่ะต่อมานะคะ บ้านที่เราอาศัยอยู่นั้นทำมาจากวัสดุหลายๆอย่าง เช่น หิน ดิน ทราย และไม้ใช่ไหมคะเด็กๆคะค่ะนอกจากนั้นจะนำมาทำสิ่งของเครื่องใช้แล้ว เรายังใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มาเป็นอาหาร ใช้ทำยารักษาโรค เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นที่พักผ่อนค่ะ ค่ะเด็กๆคะมาดูในหัวข้อการอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะมาดูกันเลยค่ะหัวข้อที่หนึ่ง ใช้อย่างประหยัดและรู้คุณค่า สอง ไม่ทำลาย สาม ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและ สี่ ช่วยกันปลูกต้นไม้ปลูกป่ากันค่ะเด็กๆคะ ค่ะสำหรับหัวข้อภัยจากธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันค่ะเช่นน้ำท่วมแห้งแล้งดินถล่มแผ่นดินไหวนะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้คนเราได้รับความเดือดร้อนเราควรช่วยกันปลูกต้นไม้ให้มากๆนะคะเพราะต้นไม้จะช่วยป้องกันภัยจากธรรมชาติได้ค่ะ ธรรมชาติรอบตัวเรามีมากมายหลายอย่างเช่นอากาศดินหิน ทรายน้ำต้นไม้สัตว์ซึ่งเราเรียกว่าทรัพยากรมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของคนเรานะคะเช่นใช้เป็นอาหารเป็นที่พักอาศัยเพื่อให้ทรัพยากรคงอยู่ไปนานๆนะคะเราจึงควรรู้จักใช้ให้คุ้มค่าและช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้จะได้อยู่กับเราต่อไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ ค่ะเด็กๆคะสำหรับหน่วยคุณหนูเรียนรู้ธรรมชาตินะคะพี่ไก่ฝากความรู้ไว้แค่นี้ค่ะสำหรับหน่วยนี้ขอบคุณค่ะ